เดี๋ยววันนี้จะมาขันน็อตอะไรนี่
น็อตสกีรถเกี่ยวครับ
โอ้ ใช่บล็อกตัวไหนนี่
osuka ครับ
ไหนดูดูรุ่นไหนนี่ อะไร831ใช่ไหม
ครับ
โอ้นะเราลองขันดูดู
อุ๊ย ใช้งานดีเทคแกเอ้ยกระบอก osuka 620 นิวตัน
ตัวแรงนี่เลยเนาะ
ตัวแรงแล้วครับ
สมแล้วสมแท้ตัวเกียวนี่นี่
ลองถอดดูครับ
อ๋อตัวนี้เลยเนี่ย ถือว่าใช้ได้แล้วตีเนาะ
ได้
ลองหามาซื้อกันดู
ครับ
นี่ลองกดแต่ตะกร้าได้เลยนะครับ แบบแน่นอนเลยแบบนี้เลย